สวัสดีค่ะ YG ต้านกระแสไม่ไหว เผยกำลังเตรียมเปิดตัวเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลือเกี่ยวกับเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของ YG Entertainment ว่าจะเดบิวต์ในปีนี้ให้แฟนๆได้ติดตาม กับภาพลักษณ์และดนตรีที่แตกต่างจาก BLACKPINK ล่าสุดในวันนี้ 18 พฤษภาคม 2021 ทางสำนักข่าว OSEN ก็รายงานเพิ่มเข้ามาอีกว่า ขณะนี้ YG Entertainment กำลังวางแผนเตรียมดำเนินการวงเกิร์ลกรุ๊ปใหม่ในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ ตามที่มีรายงาน ชื่อของวงและจำนวนของเมมเบอร์ยังไม่มีใครรู้ แต่วงนี้จะประกอบไปด้วยเมมเบอร์ที่มีความสามารถ และมีกลิ่นไอที่เป็นซิกเนเจอร์ของ YG จากข่าวที่ถูกแชร์ออกมา ได้รับการพูดถึงเป็นวงกว้าง ซึ่งก็มีแฟนๆ ส่งข้อความไปถามจำนวนมากทำให้ YG ส่งให้ตัวแทนจากบริษัทมาตอบกลับ ซึ่งก็ได้คำตอบมาว่า เป็นความจริงที่ต้นสังกัดกำลังเตรียมตัวเปิดตัวเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตเกี่ยวกับวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ของ YG Entertainment ซึ่งถ้ามีการเดบิวต์วงใหม่ในปีนี้ พวกเธอจะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกของ YG Entertainment ในรอบ 5 ปี หลังจากที่ได้เดบิวต์สาวๆ BLACKPINK ในปี 2016 ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆ ได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ